สวัสดีครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะมาทำ quest นะครับ ที่ผมแบบว่า มัน ค้างคาใจมานานว่า ไม่รู้ว่าจะทำ ได้เมื่อไหร่นะครับ ก็คือ เนี่ย quest แจ็คพอตเนี่ย มันเหลืออยู่ quest เดียวครับ ได้รับแสนห้า อี พี ในการแลกเป็นนักเตะ เหรอ แล้วมีอันนึงว่า ได้รับนักเตะ อะไรอ่ะ ได้รับนักเตะมูลค่าสองล้านห้าโอเคอ่ะ มีอยู่สองเนี่ยแหละ อันไหนก็ได้ ผมก็เลยลงทุนนะครับ ไปซื้อ ไปซื้อนัก ไปซื้อและตีเองด้วยนะครับ ตีเอง หลายตัวอยู่นะ แล้วก็ไปซื้อมาสองตัว นะ นี่มี บวกห้าพวกนี้แหละนะ รวมๆกันผมว่าก็หลายสิบ เอ็ม อยู่เลยเนี่ย สิบยี่สิบ สามสิบ รวมๆแล้วถ้าตีด้วยแตกด้วยก็ประมาณห้าสิบล้านได้อยู่นะ แต่จะมาแลกเอาแค่สองสามล้านนะครับ แบบว่าจะทำ quest เฉยๆครับ ไม่มีอะไรนะครับ เอาตัวบวกห้าทั้งหมดเลยนะไปแลกครับ ซึ่งเกรดมันก็ขึ้นมาบอกว่าได้ตั้งแต่บวกสองถึงบวกเจ็ดนะครับ ก็ทำใจแล้วนะครับ ว่าอาจจะต้องขาดทุนยับนะครับ แต่ว่าขอให้เถอะ ขอให้ทำ quest ผ่านหน่อยนึงนะ จะได้เลิกคาใจทีนะครับ โอเค กดแรกนะครับ ยอมรับนะไป โอ้โห ดูทีมที่ได้ โอ้ งานมาแน่อย่างเงี้ย โอ้ได้บวกห้า บวกห้า บวกสี่ บวกห้า บวกห้าตัวละแสนครับ โอ้ บวกห้าตัวละแสน อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โห ก็ไม่คิดว่ามันจะได้ห่วยขนาดนี้ เออติดต่ออีกครั้งไปกัน เกินไป เอ้ย มีบาซ่าครับ ได้ลุ้น แต่ขอลุ้นตัว ทีมที่แบบไม่ค่อยดีก่อน มันไม่บอกว่าได้ใครนะ อ่ะ บาซ่า ราคิติกแปดล้าน โอเค quest ผมเรียบร้อยแล้วครับ ผ่าน ผ่าน quest แล้วครับ <laughs> อ่า โอเคนะ quest quest ขึ้นแล้ว โอเค มันอาจจะเป็นการกระทำที่โง่นะครับ แต่ว่า เอาเถอะทำเอาสนุกนะครับทำเอา quest นะครับ ให้ผ่าน โอเค quest ผมผ่านเรียบร้อยแล้ว โอเค รางวัลของ quest ก็ <laughs> ถุยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ